ขออนุญาตทำคลิปรีวิวให้เสี่ยกัตนะครับผม ลูกค้า วี ไอ พี ครับ คันนี้ สองพันสิบ นะครับ Mini Cooper นะครับ ตัวถังที่แพงที่สุดแล้วของตระกูลมินิก็คือ ตัวถังที่เป็น Clubman นะครับ ปกติมินิจะมี สาม ประตูใช่ไหมครับ จะเป็นแฮชแบ็กนะครับ แล้วก็จะมี สี่ ประตูนะครับ แพงขึ้นมาหน่อย ส่วนตัวถังนี้เป็นตัวถัง ห้า ประตูครับ เป็น Clubman เป็นตัวถังที่แพงที่สุดแล้วของตระกูล Mini Cooper นะครับ คันนี้เป็น Mini Cooper อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ เป็น Cooper ธรรมดาครับ ไม่ใช่ Cooper S นะครับ รถศูนย์ Millennium Thailand นะครับ เข้าศูนย์ Mini Cooper ได้ทั่วประเทศนะครับผม สีน้ำตาลเดิมโรงงานนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียก Oxford Brown หรือสักอย่างนะครับ ล้อเดิมนะครับ รถศูนย์ไทยแลนด์ไม่มีการแต่งไม่มีการจูนเครื่องนะครับ ตัวถังสวยการันตีตัวถังนะครับ แล้วก็ภายในโคตรสวยภายในดีมากเลย คือด้วยความที่เจ้าของเก่าก็ค่อนข้างดูแลครับ ภายในดีมากๆนะครับ เบาะนะครับ สีเดียวกับตัวถังนะครับ เป็น two-tone นะ ทุกอย่างในรถคันนี้มาจากเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคันนี้เป็นตัวถังสุดท้ายและเป็นตัวถัง limited ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าดู Clubman รุ่นใหม่กว่านี้แล้วจะไม่สามารถเปิดประตูแบบนี้ได้แล้ว นี่คือ Original Clubman นะครับ ก็คือสามารถเปิดประตูด้านข้างได้ มันขึ้นลงสะดวกกว่าตัวสามประตูนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่กว่านี้แล้ว เป็นตัวปัจจุบันที่แฟนพี่ใช้มันก็จะเป็นสี่ประตูแล้ว มันจะเปิดได้แบบสี่ประตู ซึ่งก็จะขาดความคลาสสิกไปนะครับ ประตูด้านหลังเปิดแบบนี้นะครับพับเบาะได้นะ น้องกัดน่าจะเห็นแล้วเมื่อวานนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมหมดนะครับไอ้ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับปกติบางคันจะหายไปแล้วนะครับ เบาะพับได้เก็บของได้เยอะนะครับ เป็นเสน่ห์ของ Mini Cooper ที่เก็บของได้เยอะ ก็คือตัว Clubman นี่แหละครับ แต่ถ้าซื้อมินิก็อยากให้ซื้อรถศูนย์ซื้อรถประกอบก็จะมีความงองแงง มีความปวดหัวเรื่องการ service นะครับ เพราะคันนี้เข้าศูนย์ในทั่วประเทศนะครับ อะไหล่มีตลอดเวลานะครับ ไมล์ปัจจุบันไมล์แสนสี่นะครับและรับประกันไมล์นะครับ หากพบว่ามีกอไมล์ชนหนักมาอุบัติเหตุมาซื้อคืนนะครับ เบาะหลังสภาพดีจัดนะครับแทบไม่มีคนนั่งนะครับ เพราะปกติมินิพวกนี้มันนั่งคนเดียวสองคนอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยดีนะครับ ไม่มีลอกไม่มีตำหนินะครับกุญแจมีสองดอกให้ครบนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวด้านหน้าให้ดูนะครับ จะเปิดด้านหน้าให้ดูครับสำหรับ Mini Cooper มันจะเปิดฝั่งซ้ายนะฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับปึ๊บอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเออฝั่งนี้นะครับ เรียบร้อยดีนะครับ เครื่องเสียงแอร์เย็นฉ่ำหลังคาแก้วใช้งานได้ครับมินิมันจะเป็น manual นะ เปิดปิดด้วยมือนะครับ เป็นเฉดบังแดดนะครับ แต่ว่าหากอยากจะเปิดรับลมช่วงนี้อากาศเย็นแล้วผมว่าควรบางทีผมขับกลางคืนก็เปิดนะครับ หลังคามันเปิดได้ครับ เปิดได้สอง step เลย เปิดแง้มเปิดไปได้เลยครับ เขาเรียกว่าเป็น panoramic glass roof นะครับ เท่มากนะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะ คันนี้พี่ขับบ่อยนะครับ บางทีสูบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรก็เปิดหลังคานิดๆหน่อยๆรับลมแจ๋วอยู่ นะครับมันจะมันจะกระโดดข้างหน้าหลังนะเวลาปิดมันปิดทั้งกันทั้งคู่ครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ด้านบนหลังคาดีนะไม่ได้หล่นไม่ไม่สั่นไม่คลอนโทษทุก ไฟเก๋งติดหมดนะครับโอเคความสว่างในห้องโดยสารนี่ด้านหลังนะโอเคครับ ครบหมด เก๊ะนะครับ อันนี้ book service นะรถศูนย์ โอเคเดี๋ยวดูด้านหน้ากัน คันนี้ที่กัดถามพี่เมื่อวานเรื่องมันจะพังไหมไม่พังนะ บอกกันว่ามินิตัวนี้จริงๆ ถ้าเพื่อนขับ อาร์ ห้าสิบสาม อยู่นี่เป็นรหัส เพื่อนขับ อาร์ ห้าสิบสาม อยู่นี่คือห้าสิบหกนะครับ นะครับเครื่องเสียงไม่ดังนะ ไม่มีเสียงดังกล่าวออกมานะครับเรียบร้อยดี นะตัวถังสวยนะครับ พบว่ามีการดัดแปลงตัวถังนะครับหรือกรอไม้มาพี่นัทซื้อคืนนะรถยนต์พี่นัทจะแม่นกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ สติ๊กเกอร์ถังยังอยู่ทุกอย่างครบหมดนะครับสภาพดีไม่มีอะไรต้องทำ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับของลงของเหลวน้ำมันไม่ซึม นะครับเครื่องไม่ดังนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยว service รอบนึงนะครับอะไรไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย นะครับ ก็ช่วงล่างดีนะถ้าการไปลองขับแล้วเมื่อวานพี่ว่าคันนี้ช่วงล่างดีครับ ลองดูครับลองดูครับ